เราต้องเปลี่ยน เปลี่ยน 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 คือแบบว่าคนมัน ไม่ยอม บัตรมันเต็มแล้วมันก็ เราต้องเอาแว่นออกก่อนไหมวะ <laughs> คือตอนนี้แว่นก็คือบังไปหมดอะ แว่นอยู่ตรงไหนเอ่ย แว่นคือหมวกปะวะ หรือ accessory เหรอ นี่ไงกาเซ็ต เอ้ย ไม่มีจริงเหรอ กาเซ็ต เอาออกก่อน <laughs> ตาแบบว่า ละมุนกีมาก Oh my gosh เฮ้ยมีสร้อยด้วยเอ้ยเนี่ยนี่อะไรอ่ะ50 บาท หักหู Oh my gosh ตังหู ตลก ไม่เอา ไม่ซื้อ <laughs> มันบอไส้นะ มันบอไส้ ถ้ามันแบวไปไหมอ่ะ เฮ้ย มาเขียว มันคล้ายหน้าฉันกับลุกแบบนี้แหละ อุ้ย ไม่ใช่ ทรงผมนี่ถูกต้อง อุ้ยแค่นี้แบบว่า เหมือนเด็กสาวแรกแย้มมากเลย ฉันไม่เอาปากเบิ่นที่ละ ตรงๆได้ไหมอ่ะ อุ้ยนี่มันแบวมากเลย ไอ้หน้าสามนี่มันยังไงวะกรีดอายไลเนอร์เยอะไปหรอ ใจก็ยังมีพุงเล็กๆแต่นี้มันดูบึ้มไปปะ อันนี้ก็ได้อะตัวฉันก็เริ่มบึ้มแล้ว แล้วสีผิวเราเลือกยังไงอ๋อนี่ไง เดี๋ยวนะ ฉันเลือกสีผิวเขียวเอาตกใจกูตกใจว่าสีผิวเขียวได้ หัวเขียวเหรอเป็นแมลงวันแล้วกัน โอเค อันนี้อ๋อนี่น่าจะเป็นผิว โอ้โหขาวเลยเบิร์น ผิวโทนเหลืองนี่นะโทนเหลืองโทนนี้แล้วก็โอ้ทำไม โอ้ยมันไม่ทาคอเลยอ่ะคอดำมาก มันไม่คอดำเกินอ่ะ นี่เหรอเหมือนดิซ่าจริง โอเค เราไปเลือกสูทก่อนนะจ๊ะ น่าจะคนน่าจะ ออกไปจากไลฟ์ฉันไปหมดแล้วว่าฉันจะเลือกชุด อ๋อแล้วอ๋อมันต้องปลดชุดที่เป็นแบบชุดใหญ่ก่อนชุดใหญ่ไฟกระพริบ เสื้อนี้เหรอ ปกติฉันก็ใส่แต่เสื้อยืดแหละ แต่ว่า มันจะไงล่ะ ฉันก็ไม่ใส่สีสุดสาดไหม เฮ้ย อีบุย อีบุยไหม นี่ลายอะไรอ่ะ อ๋อ <laughs> กระเทยมากเลยอะ ลายกระเทยมากเลยอ่ะ ลายสีอุ้ยเสื้อเขียวอ่ะ เสื้อเขียวด้วยหัวเขียวเสื้อก็ต้องเขียวด้วยมีกางเกงสีเขียวไหมน้อกางเกงสีเขียวกันเถอะของเรา ถ้าฉันใส่ขาสั้น <laughs> ปฏิวิกรมากเลยอ่ะ โอ้ my gosh กระโปรงฉันก็ใส่ได้ มันกระเทยแก่มากๆเลยอ่ะ มันบ่ได้อ่ะ มันบ่ได้ โอ้ยฉันนี่ใส่ได้เหรอ จริงเหรอแล้วนี่คืออะไรอ่ะ อ๋อฉันมีเสื้อข้างในเหรอคือ มันไม่มีสีเขียวนะ ถ้าไม่มีสีเขียวแล้วก็คงชูดไปแล้ว หาต่อ สีเขียว โอ้ my god เลื่อนไกลเกิน มีไหมเนาะ มันจะอยู่ตามนี้ไหมแล้วมันก็ให้เลือกสีป่ะ เขาไม่ผลิตกางเกงเขียวมาเหรอกางเกงเขียวไม่ได้รับการยอมรับขนาดนั้นหรอ เฮ้ยเนี่ย ก็ไม่เห็นมาเลยโอ๊ย มีได้อยู่ ตลกอะไร ใส่นี้ไปก่อนชอบ หาย เรามันโหลดเฮ้ยทำไมมันเป็นสีเนี่ย มันควรจะเป็นสีดำไม่ใช่เหรอเออเนี่ย มีกระเป๋า ซ้อนกระเป๋าอีกทีหนึ่ง โอ้เป็นแผน ขาฟิตมาก ผู้ผ่าจังเลย โอ้ย ใส่นี่ มีถุงเท้ายาว อยากใส่อันนี้50 บาทนะ อุ้ยนี่ไง ดูรองเท้าสิ แล้วใส่ถุงเท้าแล้วอ๋อมันไม่มีเป็นรองอุ๊ยนี่รองเท้าแตะ เลิศปะ เก๋เลย แต่เขามีรองเท้าเขียวนะ เราจะแตะเราจะเขียวดี แต่แตะมันพีกว่าปะ ถุงเท้าแล้วยังมีถุงเท้าในซ้อนถุงเท้าอีกรอบนึงอ่ะ คืออะไร ส่งบรรยายชุดหนีน้ำท่วม ชุดหนีน้ำท่วมแล้วหนึ่ง สวัสดีทุกคนนะครับ มีใครยังอยู่ไหมเนี่ย โอ้ย อันนี้คืออะไร เขาไม่มีแบบส้นสูงเลยไง ออกไปผจญภัยใส่ส้นสูงเพื่อ งั้นฉันจบวิบูทอันนี้ล่ะ บูทนี้ก็เก๋ เก๋อยู่ ไหม เก๋อยู่ไหมก่อน แต่บูทนี้จึ้งกว่าไหม จึ้งกว่าด้วยสี กระเป๋าล่ะ แต่บูทนี้จึ้งกว่าไหม จึ้งกว่าด้วยสี กระเป๋าล่ะ กระเป๋าแดง กระเป๋าแดงก็ได้ จริงๆ ไม่มีอะไรที่แบบว่าเข้ากันสักอย่าง กระเป๋านี้ล่ะ backpacker แบบสมัยเก่า เรามีปีกนะ คาบาเร่